ท่านสังเกตไหมคะว่าค่าครองชีพในปัจจุบันสูงกว่าในอดีตมาก อีกทั้งยังมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นไปอีกในอนาคต ดังนั้นการมีรายได้ที่สองจึงสามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของท่านได้นะคะ การทำธุรกิจกิฟฟารีนเป็นหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะท่านลงทุนน้อยและมีความเสี่ยงต่ำ อาศัยเพียงหัวใจของการเป็นเจ้าของธุรกิจ ความตั้งใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลสินค้า เรียนรู้การปฏิสัมพันธ์กับคน และปรับบุคลิกของท่านให้ดูดีขึ้น น่าเชื่อถือขึ้น ขั้นตอนการร่วมธุรกิจก็ง่ายมากค่ะ เพียงสมัครเป็น member หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สมัครเพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่มีการต่ออายุ โดยทันทีที่สมัคร ท่านก็จะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูกของกิฟฟารีน หน้าที่ของท่านคือ สร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า โดยให้ท่านเปรียบตัวเองเป็นเสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้า เป็นผู้ประชาสัมพันธ์สินค้าในห้างของท่านเอง ความพิเศษอยู่ตรงที่ Giffarine เป็นบริษัทขายตรงบริษัทเดียว ที่รักษาเครือข่ายให้นักธุรกิจตลอดชีพ เราจะไม่ตัดใครออกจากเครือข่ายของท่านเลย เครือข่ายของท่านจึงมีแต่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น อีกทั้งท่านยังสามารถส่งต่อเครือข่ายที่ท่านได้สร้างไว้ เป็นมรดกทางธุรกิจแก่ทายาทของท่านได้ ทางด้านบริษัทแม่ เราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าที่ดี ประชาสัมพันธ์ให้แบรนด์เป็นที่รู้จัก และระบบสนับสนุนอื่นๆ เพียงเท่านี้เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างสง่างามค่ะ การสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพราะสินค้ากิฟฟารีนเป็นสินค้าอุปโภค บริโภค และใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเรามีสินค้าติดตลาด และเป็นที่ถูกใจผู้บริโภคไม่ต่ำกว่า สามร้อย ชนิด ทั้งนี้ก็เพราะคุณภาพดี และราคาไม่สูง เนื่องจากบริษัทแม่ใช้วิธีกำหนดกลไกการตั้งราคา ให้กำไรต่อชิ้นไม่สูง เพื่อให้คนส่วนใหญ่สามารถซื้อใช้และซื้อซ้ำได้อย่างมีความสุข ในฐานะเจ้าของบริษัทลูก ท่านจะได้รับเงินปันผลจากกิฟฟารีน ซึ่งคือเงินที่เราไม่ต้องเสียให้กับค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีก โดยเราย้ายเงินส่วนนี้กลับมาจัดแบ่งให้แก่ทุกท่าน เป็นค่าตอบแทนการดำเนินกิจการของเจ้าของบริษัทลูกทุกๆคน ธุรกิจกิฟฟารีน นอกจากจะมอบผลตอบแทนที่ดี ให้ความมั่นคงในระยะยาว ท่านยังได้รับความภาคภูมิใจที่ได้มอบแสงสว่าง และสิ่งดีๆแก่ผู้อื่นอีกด้วย ยินดีต้อนรับสู่ Giffarine ธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของร่วมกันค่ะ